สวัสดีครับผมนายเกษมเกษมศรีนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทับไทรนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสสสที่ทางเทศบาลของงบสนับสนุนโครงการนะครับเพื่อที่จะดูแลด้านสุขภาพของผู้สูงอายุ สตรีซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ว่าพูดมาตรงนี้นะครับเป็นส่วนของที่จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่จะเกิดโรคในวัยแต่ละวัยของสตรีโดยเฉพาะท่านผู้สูงอายุที่จะเข้าสู่วัยชรานะครับ ซึ่งเป็นวัยที่ ได้รับผลกระทบมากๆเกี่ยวกับการไม่มีความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพดังนั้นเทศบาลทับไทรจึงได้ ครับของงบสสสเพื่อที่จะเข้ามานะครับส่งเสริมและดูแลสุขภาพท่านผู้สูงอายุได้มีสุขภาพที่ดีและมีวิธีการป้องกันและมีความรู้ ในการดูแลตัวเอง นะครับในในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นมะเร็งในเต้านมการดูแลสุขภาพเรื่องความดันโลหิต เบาหวานไขมันในหลอดเลือดซึ่งทางโรงพยาบาล ทางอสมจะเป็นผู้คัดกรองและเป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องในส่วนของการดูแลสุขภาพเพื่อที่ให้ผู้สูงอายุเราได้เห็นความสำคัญของตัวเองซึ่งไม่ได้ด้อยค่าตัวเองเมื่อเกิดมาแล้วอายุมากขึ้น ก็จะมองว่าเป็นภาระของลูกหลานฉะนั้นเทศบาลทับไทรเราจึงเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้จึงจะทำโครงการ เพื่อที่จะของบทางสสของทางจังหวัดนะครับเพื่อที่จะเข้ามาช่วยส่งเสริม ให้ท่านผู้สูงอายุสตรีได้มีความรู้ความเข้าใจในการดูแลตัวเองเพื่อให้ห่างไกลจากโรคที่จะเกิดขึ้นนะครับ และก็มีอีกหลายๆอย่างที่จะเป็นในส่วนของเทศบาลที่เราก็มีโครงการ อื่นๆที่เข้ามาเสริมด้วยเกี่ยวกับโครงการอาชีพของผู้สูงอายุทางโรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนครับก็ให้ได้ความ สำคัญเกี่ยวกับสุขภาพเหมือนกันเราจึงมาทำงานร่วมกันและบูรณาการร่วมกันนะครับเพื่อให้ผู้สูงอายุในตำบลทับไทร ได้ มีความเข้าใจความรู้นะครับเพื่อจะไปดูแลตัวเองและไม่เป็นภาระของลูกหลานในอนาคตนะครับก็เป็นโครงการที่ดีครับผมในฐานะของนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทับไทรพร้อมที่จะสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้โดยเฉพาะของสสสที่ ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราก็จะขอโครงการดีๆแบบนี้เพื่อที่จะมาต่อยอด เพื่อที่จะดูแลให้ท่านผู้สูงอายุของตำบลทับไทรเราเข้มแข็ง มีแรงกำลังใจให้อยู่กับบุตรหลาน และมีความสุขในการดำเนินชีวิตครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อปิยวดีพุทธไทยนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ เป็นหัวหน้ากลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมิและองค์รวมโรงพยาบาลโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรีค่ะ วันนี้เป็นในฐานะพี่เลี้ยงของ node flagship นะคะ ที่ดูแลตำบลทับไทรค่ะ ซึ่งโครงการของเรานะคะก็ได้มีการคัดกรองผู้สูงอายุที่ติดสังคมนะคะ เข้ามาร่วมโครงการทั้งหมด หนึ่งร้อย คนค่ะ เป็นทางด้านเรามีการสัมภาษณ์เกี่ยวกับพฤติกรรมที่พึงประสงค์ แปด ด้าน แล้วก็เกี่ยวกับ Wellness Plan ทั้งหมด หก ด้านค่ะ เราสัมภาษณ์ผู้สูงอายุทั้งหมด หนึ่งร้อย คนค่ะ แล้วก็เป็นเพศชายทั้งหมด สามสิบ แล้วก็เป็นเพศหญิงทั้งหมด เจ็ดสิบ คนค่ะ พบว่ามีค่า บี เอ็ม ไอ เกินนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า คนค่ะ บี เอ็ม ไอ เกิน ยี่สิบสาม ค่ะ สี่สิบห้า คนนะคะ แล้วก็พฤติกรรมที่พึงประสงค์เนี่ยเราพบว่าที่พึงประสงค์ทั้งหมดมีทั้งหมด สิบเก้า คนค่ะ อีก แปดสิบเอ็ด คนเนี่ยพบพฤติกรรมไม่พึงประสงค์นะคะ ซึ่งพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด แปด ด้านนะคะ ก็ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพตนเองเมื่อเจ็บป่วย การสูบบุหรี่ การดื่มสุรา การออกกำลังกายให้ได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการกินผักผลไม้ การดื่มน้ำ แปด แก้วต่อวัน การแปรงฟันก่อนนอน แล้วก็การนอนหลับให้เพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันค่ะ ซึ่งเราพบปัญหาว่าความเสี่ยงที่พบสูงที่สุดเลยก็คือความเสี่ยงทางด้านสุขภาพช่องปาก รองลงมาก็คือโภชนาการ และอันที่สามก็คือสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยค่ะ ดังนั้นจากปัญหาที่เราพบในวันนี้นะคะ จากการทำแบบสอบถามเนี่ย เราจึงได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นในวันนี้คือวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งภายในกิจกรรมของเรานั้นได้มีการวัดในเรื่องของมวลไขมันของร่างกาย มวลไขมันในช่องท้อง แล้วก็ดูในเรื่องของอายุ อายุปัจจุบันเทียบกับมวลไขมันในร่างกายนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการให้ความรู้โดยหมอฟันนะคะ จากโรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพช่องปาก และนักโภชนาการของโรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนให้ความรู้ทางด้านโภชนาการค่ะ แล้วก็มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันภาวะสมองเสื่อม แล้วก็สุขภาพจิต แล้วก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย โดยพยาบาลวิชาชีพที่ดูแลทางด้านผู้สูงอายุโดยตรง ซึ่งผ่านการอบรมทางด้านผู้สูงอายุโดยตรงมาให้ความรู้ค่ะ แล้วนอกจากนี้ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย การออกกำลังกายของเรานะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการเพิ่มกล้ามเนื้อให้กับร่างกายในผู้สูงอายุ ซึ่งก็จะมาพร้อมกับทางด้านโภชนาการด้วย กิจกรรมในวันนี้ที่เราจัดเราจะไม่ได้จบในเพียงในวันเดียวนะคะ เราจะมีเรื่องของการติดตามทั้งหมด จะมีการติดตามอีกเป็นระยะระยะค่ะ แล้วเราจะสิ้นสุดโครงการประมาณเดือนมีนาคมค่ะ แล้วก็จะมีการสรุปโครงการอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งในกิจกรรมในแต่ละครั้งที่เราจัดเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของความรู้ที่ครั้งนี้ที่เราสอนไปแล้วจะมีการประเมินติดตามซ้ำและมีการเพิ่มในเรื่องของการออกกำลังกายในแต่ละครั้งเพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยกลับไปปฏิบัติตัวต่อที่บ้าน และเน้นในเรื่องของพฤติกรรมไม่พึงประสงค์แปดด้าน เพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยที่ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านในเรื่องของพฤติกรรมพึงประสงค์เนี่ยเราจะทำให้เขาเนี่ยมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น และมีการประเมินในเรื่องของ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยต้องดีขึ้นอย่างน้อยหนึ่งอย่างอย่างเช่น บี เอ็ม ไอ ลดลง ระดับน้ำตาลลดลง หรือความดันลดลง ขอบคุณหน่วยงานโหนดแฟลกชิพจังหวัดจันทบุรีนะคะ ที่ให้ทุนสนับสนุนงบประมาณในเรื่องของการทำกิจกรรมในตำบลทับไทรในครั้งนี้ค่ะ เพื่อให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุเนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เกิดในเรื่องของภาวะการติดเตียง และเป็นภาระกับผู้ดูแลค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ